สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับนิกกี้อีกเทื่อเนาะครับผมก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะครับผมก็มีเพลงแนวลำเนาะครับมาร้องสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับผมก็เป็นเพลงของยายสอนสินชัยเนาะครับผมฝากฟ้าไปลาน้องเนาะครับก็มาฟังกันเบิ่งเลยเนาะครับผม เป็นจั่งใดก็ซอยติชมกันเข้ามาแหน่เนาะครับผม มาฟังกันเลยครับ
ลาฟ้าหัวใจไปนำฟ้า ฝากคำเว้าคำจาไปลาเจ้ามื้อเข้าแต่ง หลายคนใจบ่แข็ง มันหมดแฮงอ่อนล้าไปลาเจ้าก็บ่ไหวละย้านเฮ็ดใจบ่ได้ เป็นลมใส่ให้คนห้าม ฮอดมื้อแต่งคนงาม อ้ายสั่งคำมานำฟ้า ฟ้าสั่งในวันที่น้องนางแต่ง เหมือนนำข่าวมาแจ้ง ให้พี่รู้ความเป็นไป ได้ยินข่าวฟ้าอยากบากหน้ามาอวยพรชัย แต่ไม่อาจแข็งใจ เข้าไปร่วมงานวิวาห์จิตใจสลาย ร่างกายพี่แทบสลบ เมื่อความรักเราตอนจม ประสบพายุน้ำตา มีมือที่สามมาชิงน้องไปวิวาห์เขามาทีหลังดังกว่า พี่จำต้องลาคนดี ความจริงพี่อยากมีเวลามาเห็นหน้าจักหน่อยขอเวลาเล็กน้อยสำหรับเจ้าสั่งลา ใจบ่กล้าย้อนว่าฮักนางหลาย แนวหัวใจมันอ่อนไหวอิดลา อาศัยฟ้าเอาคำลามาส่งยามได้ฟ้าลั่นโป่งคือเสียงอ้ายสั่ง ลา ยามได้ฟ้าฮ้องโยดอ้ายตะโกนสั่งฟ้า ในใจ ฟ้าเอ่ยฟ้า โปรดช่วยนำพาคำลาของอ้าย ไปร่วมผูกแขนอวยชัยกระซิบหัวใจว่าพี่จำอำลา อยากมาพบหน้าเจ้าสาว อยากเห็นเจ้าบ่าวผู้เขามีวาสนา แต่คนแพ้ ใจไม่กล้า ส่งใจตามฟ้ามาขอลาน้อง กาย ยามใดนางได้ยินเสียงฟ้า ยามใดนางได้ยินเสียงฟ้า สละเวลามาฟังฟ้าฮ้องแน่ เป็นภาษาใจคนฮักแท้ คนแพ้แค่รักเธอ หลงละเมอละฝากฟ้าควรคำฝาก ถ้อยคำละอำลามา รวมอวยพรชัย ในงานน้อง ก็ จบลงไปเนาะครับผม ก็ เป็นจั่งใดก็ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาอีกแหน่เนาะครับผม ก็ อยู่ดี มีแรง ซุผู้ซุคนเนาะครับผม ก็ มื้อนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ